นะคะพี่ออยเริ่มเลย
อ่ะวันนี้ค่ะ เปิดโปรเจกต์พิเศษค่ะคุณปอนหลากหลายมาก มีอะไรบ้างเริ่มเลยค่ะ
ครับ หายใจยังไม่ทันอยู่เลยฮะ
เยอะมาก
โอเคโปรเจกต์แรกก็คือ Girl Love นะครับ ผมว่าจริงๆนับเป็นซีรีส์ดีๆเรื่องหนึ่งดีกว่าที่ตัวละคร เป็นผู้หญิง เยอะหน่อยใช้คำนี้นะครับ แล้วก็ผม ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับผู้หญิงที่ผมชื่นชม คือจริงๆคนที่ยืนอยู่หรือคนที่มาประกาศในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครผมเป็นคนที่ผมชื่นชม ในความตั้งใจแล้วก็สิ่งที่เขาเป็นมาแล้วเราพูดคุยกันมาเยอะ จนแน่นอนผมอยากเห็น ซีรีส์ Girl Love ที่นำแสดงโดย กระแตแล้วก็โยเกิร์ตแล้วก็น้องสีน้ำคือผมเป็นคนยังติดใจเรื่องแอคชั่นอยู่ตั้งแต่ตอนทำ KinnPorsche ครับเพราะรู้สึกว่าแบบ มันมีเสน่ห์นะ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยทุกแอคชั่นของคนไทยมันจะมี sense ของความสนุก แล้วก็ของมวยไทยอยู่ในนั้น แน่นอนนี่คือนักมวยไทยจริงๆอ่ะ <laughs> คือเราไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเตะต่อยได้ไหมคือเขา inner เขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็น้องสีน้ำเนี่ย เรียกได้ว่า เขาครบเครื่องนะครับเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาตินักยิมนาสติกทีมชาติ แล้วก็เราดูเขามานานใช้เวลาเขามาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นซีรีส์แอคชั่น Girl Love ที่ real และสนุกมาก แล้วก็ด้วย sense เนี่ยเป็น comedy มันจะไม่ย่อยยากเกินไปแล้วเราก็ได้ผู้หญิงที่ผมรู้สึกว่า เธอสวยเหลือเกิน แล้วเธอแข็งแรงเหลือเกินกับเรื่องราวที่ผ่านมามันเหมาะกับบทนี้จริงๆนะครับก็โยเกิร์ต
เรื่องเนี้ยเราจะหยิบอะไรมาเล่นบ้าง คนดูจะได้เห็นอะไรบ้าง
เอาง่ายๆเลยครับมันเป็นซีรีส์ที่คุณจะเห็นความสนุกของ sense แบบไทยๆคือมันเอา spoil แล้วกันตัวละครนี้จริงๆแล้วก็คือ เป็นโจรนะครับเป็นโจรสาวไฮโซ
นั่นแหละ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่แหละ
มันมีความหลอกลวงเต็มไปหมดแต่เป็นหลอกลวงแบบสนุกสนุกแล้วมาเจอกับยายคนนี้ซึ่งในเรื่องในบทเขาเป็นช่างแต่งหน้า นะช่างแต่งหน้าที่ชอบต่อยมวยนะครับก็มีน้องสาวคนนั้นน่ะเป็นน้องสาวต่างแม่คือน้องสีน้ำเนี่ยเขาก็ดูแลกันมาก็เป็น feel แบบ TikToker influencer อะไรอย่างเงี้ยจนบังเอิญมาเจอเหตุการณ์ที่เห็นข้างบนเวทีนั่นน่ะคือเหตุการณ์เริ่มต้นของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็เหมือนที่ pilot จะเล่าต่อไปมีประมาณ 8 EP
อย่างโยเกิร์ต
พี่โจรสาวค่ะว่าไงบ้างคะ
นะโจรสาวโจรสาว
ยังไงคะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าตกปากรับคำกับเขาไปแล้วว่ายังไงก็จะมาจอย Be On Cloud แน่ๆ ก็อย่างที่บอกไม่พร้อมก็ต้องพร้อม แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือเปิดใจรับทุกบทบาท เปิดใจใน experience ใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ พี่ปอนถามว่า เอ้ยแบบกล้าเล่น Girl Love ไหม ก็พูดเลยกล้าค่ะ
<laughs>
มีอะไรจะให้เสียอีก เพราะฉะนั้นก็คือพร้อมค่ะพร้อมมาก
จริงๆเหตุผลหลักเลยที่ตัดสินใจรับเรื่องนี้คืออะไรอะคะ
เป็นคนตลกค่ะ
จริง
อ้าวที่เหตุผลและเหตุผลแล้วค่ะโยรู้สึกมันแปลกใหม่สำหรับโยมันไม่ได้จำเจเป็นบทบาทที่โยเคยได้รับอะไรเงี้ยวายแบบนี้
หรอ
comedy แบบนี้แอคชั่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยโยไม่ค่อยได้รับบทบาทนี้ ก็พร้อมที่จะแบบว่ามีทักษะใหม่ๆเจอโลกใหม่
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็น choice ที่ดีมากๆค่ะ
แล้วกระแตล่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกสิคะ ครั้งแรก
แล้วก็เราต้องทำความเข้าใจกับความรักรูปแบบนี้ยังไงบ้างเอาอายุก่อนก็ได้เราค่อยกระแต
จริงๆไม่ได้ต้องโยว่ามันไม่ได้ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติม เพราะว่าในแบบชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยก็มีความรักเรื่องราวแบบนี้ให้ได้เห็นได้พบได้เจออยู่แล้วก็ คิดว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม
แสดงว่าเราน่าจะเข้าใจแล้วก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวของ ความรักในมุมนี้ได้
คิดโยคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปอย่างที่บอกว่าอย่างเช่นมาทำงานในวันนี้ทุกวันน่ะก็เจอเรื่องราวอะไรประมาณนี้ให้เราได้สัมผัสได้เราเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ยากเกินไปเนาะ
กระแต
ไม่ยากเลยค่ะ
ยังไงคะลูก
ค่ะสำหรับกระแต ความจริงคือชอบคนสวยอยู่แล้วเป็นคนชอบผู้หญิงค่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ชอบผู้หญิง คือถ้าแบบว่ามีผู้หญิงสวยๆเดินมากับมีผู้ชายหล่อๆเดินมาเราดูผู้หญิงก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าสรุป มันยากไหมนะสำหรับการเล่น Girl Love ไม่น่าจะยากเลยค่ะ
แต่ตอนถาม <laughs> ไม่ได้ลังเลเลยนะครับ คือเขาดูอินมากคือจริงๆต้องบอกว่า
ชอบชอบ
กว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันน่ะไม่ใช่แค่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้คือมาอยู่ใน Be On Cloud เราคุยกันเยอะมาก
คุยกันเยอะค่ะ
คุยกันเยอะจริงๆอะครับเพราะว่าอยากจะรู้ว่าไปด้วยกันได้อย่างโยเนี่ยเขายอมจะเรียนการแสดงใหม่
อืม
เพื่อเป็นให้ way ของ Be On Cloud เราก็อยากจะแบบโอเคคุณจะเป็นใครไม่รู้คุณจะมีประสบการณ์เป็นกี่ปีวันนี้เราต้องมาฝึกกันใหม่เนาะอย่างกระแตเหมือนกันก็ต้องมาแบบคุณจะเต้นเก่งอะไรเริ่มใหม่ก็เลยรู้สึกว่า
ใช่ค่ะเริ่มใหม่เลยค่ะ
สองคนนี้เขาเหมาะกันนะผมเห็นแล้วคือผมชอบเส้นของความที่เรียกว่าเคมีผมว่าเคมีแรงมากแล้ว ในเหตุการณ์ต่างๆที่พามาถึงวันนี้ของการอยู่ในวงการของเขาผมว่ามันเหมาะกับบทนี้มากครับ
ปอนต้องดูเคมียังไงบ้างในการจับแมทกันมันต้องเป็นคนนี้มันต้องเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยคำถามนี้ดีมากเลย
<laughs>
ผมพูดจริงๆนะผมเป็นหนุ่มที่ชอบจิ้นอันนี้คือแบบผมไม่ได้สร้าง character นี้ขึ้นมาผมเป็นมาก่อนแล้วแหละก่อนที่ผมจะมาทำ Be On Cloud คือผมดูซีรีส์วายหลายเรื่องมากจน Girl Love เนี่ยผมก็ดูคือผมเป็นคน ถ้าผมเห็นแล้วผมรู้สึกฟิน แล้วผมจินตนาการไปได้ว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วผมอินอ่ะผมก็ อยากทำซึ่งอันนี้ไม่ได้แปลว่าชีวิตจริงคือต้องแยกก่อนว่าชีวิตจริงคือเรื่องหนึ่งแต่พอมันมาอยู่ในเรื่องแล้วเรามี character ใส่เข้าไปแล้วเราทำบทด้วยครับเรารู้สึกว่าโหมันเข้ามากเลยแล้วผมอยากเห็นโยกเป็นโจรเอาจริงๆคือผมว่าโจรผู้หญิงที่ดู look เนี้ยมันไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสนุกดี
จะได้เห็นกันเมื่อไหร่กับโปรเจกต์
<laughs> ผมว่าไม่เกินปีหน้าก็คือปีหน้าเพราะว่าจริงๆอะใกล้แล้วตอนนี้เราผมทำบทมาเกินครึ่งทางแล้ว
เราก็ได้มีส่วนร่วมเอง
ใช่
อาโป
ยังไงคะกับเรื่องนี้เราแบบนั่งแท่นเป็น
ก็ พยายามใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่อยู่ในวงการมาว่า คือการที่ทุ่มเทกับตัวละครหนึ่งที่แล้วเราต้องเข้าใจ background ของแต่ละคนจริงๆอะว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงทำสิ่งนั้นออกมา ให้ทุกอย่างมันมีเหตุผลในการกระทำเพราะเชื่อว่ามันจะเข้าถึงความรู้สึกคนนะครับว่าเฮ้ยจริง ๆ คนนี้คือเหมือนฉันเลย คนนี้คือเหมือนฉันเลย แล้วมันเหมือนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วมันก็มีคนแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยงั้นโปคิดว่าเขาจะมีกำลังใจการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้น ก็รอติดตามครับว่าบทจะเป็นยังไงแล้วหรือว่าแต่ละคนจะแสดงออกมาเป็นยังไง คือพวกเขาเก่งกันอยู่แล้วครับ
เราตื่นเต้นกับโปรเจกต์ เราตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้ยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากตรงที่คือโปก็ไม่เคยมาอยู่ตำแหน่งที่ โฟกัสบทแล้วก็ ในการที่พูดคุยกับ ตัวละครอื่นๆนะครับคือปกติจะทำแต่กับแค่ตัวละครตัวเอง เราก็จะไม่ได้ไปดูตามติดชีวิตคนอื่นเนี่ยเราจะดูทั้งเรื่อง แต่ทีเนี้ยเราดูทั้งเรื่องแล้วก็ดูทั้งทุกตัวละครน่ะว่ามันสัมพันธ์กันยังไง ขึ้นต้นยังไงกลางไงจบไง ก็รอติดตามครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เวลาทำอะไรอ่ะเราก็ปรึกษาเพราะว่าอโปเขาประสบการณ์เรื่องการแสดงมากกว่าผมนะครับผมก็ได้อะไรจากเขามาเยอะจนผมรู้ว่าเอ้ยเขามีความสามารถทางด้านนี้เพียงแต่ว่าเขาอ่ะอาจจะไม่ได้ใช้มันออกมา เรื่องนี้ก็เลยแบบเฮ้ยโปมาลองหน่อย แล้วระหว่างที่พล็อตทั้งหมดที่เนี่ยมันเกิดมีการลองถามกันแล้วเขาเห็นภาพเดียวกันผมก็เฮ้ยถ้างั้นทำเลยถ้างั้นโปมานั่งตรงนี้มาช่วยเป็น acting coach มาช่วยเป็นคนทำพล็อตทำเรื่องตัวละครกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกหนึ่งค่ะที่ได้มาร่วมงานกับ
ค่ะ
Be On Cloud
ค่ะ
หาตัวจับยากค่าตัวแพงที่สุดในโลก
ถูกต้องค่ะก็ อันนี้สื่อถ้าเกิดมี CNN ป่ะคะ หรือ Good Morning America
อ่ะลองพูดภาษาอังกฤษเลย
เริ่มเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
เอาเป็นไงบ้างคุณฝนกับ
ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นนะคะที่ได้แบบว่ามาร่วมงานกับปอนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเล็งเห็นอะไรนะคะ แล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ให้ทุกคนได้ ติดตามกันเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ทำซิทคอมแล้วก็เป็นครั้งแรกของปอนด้วยที่ทำซิทคอม
อะไรที่ยากที่สุดในการร่วมงานกับ Be On Cloud ณตอนนี้
ก็ ณตอนนี้นะคะดื่มเหล้าเยอะๆค่ะ เราปวดตับแล้วคนนี้เราก็ปวดตับนะคะ ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นนะคะ ก็คือโปรเจกต์คือ run ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนที่มันบทจะจบนี่คือใครจะตายก่อนกันนะคะ ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะ ก็สนุกดีคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับปีหน้าที่ได้เห็นซิทคอมนะคะ ก็ ตื่นเต้นแหละไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเนาะรอดูอย่าเพิ่งเขียนด่านะ
คือผมว่า sense ที่ผมเห็นจากฝนนะครับคือผมตามดูเขาตั้งแต่ช่วงที่เขาเพิ่งเดบิวต์เป็นดาราใหม่ๆนะครับก็ตอนแรกผมก็คิดว่า
แล้วตอนนี้เป็นอะไรดี
คนนี้ก็คือเป็นทุกอย่างพิธีกรคือวุ่นวายไปหมดแล้วผมรู้สึกว่า sense ที่เขามีคือความสด แล้วผมรู้สึกว่า Be On Cloud ชอบความกวนๆกับความสดและอย่างที่บอกว่าจริงคนไทยพื้นฐานน่ะเป็นคนสนุกผมอยากให้ความสนุกมันแบบ
คนไทยไปเรื่อย
คนไทยต้องแบบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยผมอยากให้มันเป็น sense นั้นคือไม่ต้องติดฟอร์มเยอะ
ค่ะ
เนาะเราอยากจะทำอะไรแบบนั้นลองดูอาจจะแบบมีคนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่พวกเราเข้าใจแน่นอนว่า
ได้
เราอยากให้คนมีความสุขและ enjoy ผมว่า entertain นะวันนี้มัน ความบันเทิงมันต้องมาในรูปแบบไม่งั้นออนไลน์อาจจะไม่มาถ้าเกิดสมมติต้องการเป๊ะๆหมดผมรู้สึกว่าอันเนี้ยสบายดูแล้วบันเทิงหัวเราะไปด้วยกันไม่ต้องไปคิดเยอะ
จอยๆนะคะ
จอยๆครับ
ค่ะคุณปอนฝากหน่อยค่ะโปรเจกต์แฟนๆฝาก
โปรเจกต์มีเยอะมากเลยครับเอาอันไหนก่อน
ได้ทุกอย่างอยาก
โอเคก็ อย่างเริ่มครับ Girl Love เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของ Be On Cloud นะครับจริงๆ ผมก็รอมานานแหละอย่างที่เล่าบนเวทีทั้งหมดเรื่องจริงผมรอจิ๊กซอว์ที่ครบเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วแหละว่าอะไรที่เรารีบหรือว่าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราจะเหนื่อยทีหลังเลยครับเพราะเรื่องนี้เราพร้อมมากนะครับส่วนเรื่องซิทคอมแน่นอนอันนี้เป็นแบบอย่างที่บอกว่า ผมยังอยากดูเลยคือสมัยก่อนผมเป็นคนติดซิทคอม ทุกวันนี้ซิทคอมต่างประเทศที่แบบกล้าหรือว่ากล้าเล่นกล้าโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราบันเทิงแล้วทำไมคนไทยจะไม่กล้าทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเป็นค่ายที่กล้าทำแล้วเอาผู้หญิงกล้ามานะครับส่วนอโปกับหมีเนย น้องเนยกับอโปเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมกันมากอย่างที่ผมรู้สึกคือผมชอบเขามันตั้งแต่แรก คือถ้านับว่าผมเห็น sense ว่า เขาต้องเป็นที่รักแน่ๆเลยครับแล้วก็อยากให้คนไทยภูมิใจไปด้วยกันเหมือนที่เราพยายามทำให้นักแสดงไทยไประดับโลกวันนี้ผมอยากจะพาน้องเนยไประดับโลกด้วยกันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็โปรเจกต์สุดท้ายทำกับพี่บอยนะครับ ก็จริงๆพี่บอยเป็นไอดอลผมคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่เขาก็ไม่ใช่แค่อยู่นานเขาอยู่ได้ดีแล้วละครสมัยก่อนของเขาก็เหมือนความคิดแบบเราคือเราอยากจะทำงานคุณภาพต่อให้มันจะต้องใช้เวลาพิสูจน์อ่ะผมว่าพี่บอยเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเจ๋งจริงวันนี้ก็เลยเอาละครเก่ามาลองรีเมคเป็นวายแต่ใครที่คิดว่าเรื่องไหนดีแนะนำกันมาได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เรารอไอเดียจากทุกคนอยู่
แสดงว่าณปัจจุบันนี้กับ ละครของช่องวันก็ยังประกาศตามหาพล็อต
ใช่ครับ
อยู่
ใช่ครับคือเอางี้ผมอยากได้ละคร บทประพันธ์เรื่องอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันสนุกถ้ามาทำเป็นวายนำเสนอกันเข้ามาเราพร้อมจะ develop ไปด้วยกันคือแนะนำได้เลยของช่องไหนก็ได้เพราะว่าบทประพันธ์จริงๆไม่ได้อิงอยู่กับช่องคุณคิดว่าเรื่องไหนเราพร้อมจะไปควานหามาแล้วผมจะทำกับพี่บอยให้เป็นวายที่ดีที่สุด ครับ
คือแค่เปิดตัวว่าจะมีร่วมงานกับช่องวันหลายๆคนก็รอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซอร์ไพรส์เลย
ขอบคุณครับ
อันนี้คือทุกคนแบบรอตื่นเต้นได้เลยใช่ไหม
ตื่นเต้นได้ทุกอันที่พูดมาเพราะว่าผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ เพราะทุกวันที่เห็นก่อนบนเวทีเราก็อัปเดตทุกวันคือผมว่างานบันเทิงตอนนี้มันต้องอัปเดตทุกวันเราก็ต้องเปิดใจแหละในทุกๆแบบนะครับเราก็เลยสนุกไปกับมัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
หน้ามันมากเลยครับ